สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ วันนี้นกไม่ได้ไปกับลุงกับป้านะคะ เพราะว่าตัวเองไม่สบายนะคะ ป้ากับลุงก็กลัวว่าจะปวดท้องระหว่างทางก็เลยไม่ให้ไปด้วยนะคะ ก็เสียใจเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ไปงานแต่งพี่อาร์ตแล้วก็พี่ปาล์มนะคะ เสียใจอ่ะไม่ได้ไปอ่ะ เฟลอ่ะทุกคน มุกอันได้ <laughs> เสียใจว่าได้ไปพี่น้อง ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้ไปก็รออยู่ที่บ้านนะคะ
ผู้ใดล่ะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวบ่เห็นฮอดหน้า
แล้วก็
มันไกล
สำหรับคลิปนี้เนาะนกก็จะมาอวยพรนะคะ ขอให้ พี่ปาล์มแล้วก็พี่อาร์ตนะคะ มีความสุขมากๆในชีวิตคู่ แล้วก็อยู่กันไปจนเฒ่าจนแก่นะคะขอให้พี่พากันร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ไปข้างหน้าเนาะ ดีกว่ามีคนเดียว <laughs> เขาเรียกอะไรหาเงินคนหาเงินสองคนดีกว่าหาคนเดียวนะคะ <laughs> ก็ขอให้พี่ๆมีความสุขนะคะ แล้วก็มีน้องเร็วๆนะคะ มีเจ้าตัวเล็กเร็วๆเนาะ จะได้ เห็นหน้าตาพี่อาร์ตน้อยกับพี่ปาล์ม <laughs> ไม่รู้ว่าจะหน้าตาเหมือนใครนะคะ เราก็รอนะคะ เราจะรอดูนะคะพี่อาร์ตพี่ปาล์มจะมีตัวเล็ก ตอนไหนนะคะ นกก็ขอให้พี่ๆมีความสุขละกันค่ะ ไม่รู้จะอวยพรยังไงเพราะว่าอวยพรไม่เก่งนะคะ นี่ตอนเราไม่ได้ไปนะคะ เราก็ได้ดูนะคะ ที่งานแต่งนะคะ ช่องบ่าวโนโอ้เห็นไหมเนี่ย ภาพก็บ่ซัดบ่าวโนเอ้ย
<laughs> ไปไสบุนี่
นี่ ไปใส่บูเจ้าของส่องนี่นะคะ แล้วก็ดูผ่านไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้ก็นี่นกก็นั่งอยู่กับป้าสา ที่หน้าบ้านลุงนะคะ
พากันนั่งดูไลฟ์สด
พากันนั่งเบิ้งไลฟ์สดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นะคะ นกก็ ปวดท้องก็โอเคดีขึ้นนะคะ เวลามีอาการปวดเนาะก็กินยาวะ
กินแล้วบ่ตอนเช้านี่
กินแล้ว มันก็ยังไม่หายดีนะคะ แต่เราก็เดี๋ยวมันก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย